บ่นหลังขับคลิปนี้ครับผมแอดจะขอพาคุณผู้ชมไปทดลองขับกับรถกระบะรุ่นเริ่มต้นที่บอกได้เลยว่าใครก็ได้อยากซื้อ Toyota คันแรกของชีวิตแนะนำคันนี้อีกหนึ่งรุ่นเลยครับและนี่คือ Toyota Hilux Champ 2.4 ช่วงยาว 5 ขอเกียร์ออโต้ครับ อัตราเร่ง Hilux Champ ดีเซล 2.4 เกียร์ออโต้ 5 ขอช่วงยาวครับผม 3 2 กด ขับแล้วหมดยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Toyota Hilux Champ คันนี้นะครับผมในความรู้สึกของผมนะเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ตัวรถก่อนครับผมแล้วแต่คุณผู้ชมมองเลยครับว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบดีไซน์ของเจ้าคันนี้แต่ส่วนตัวแอดเนี่ย ชอบนะชอบด้วยความที่ว่าดีไซน์ที่เป็นทรงเหลี่ยมๆทรง boxy ก็ได้รับอิทธิพลจากรถ Toyota หลากหลายรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นพวก Toyota ตระกูล FJ หรือไม่ก็ Toyota กิจังที่ขายในอินโดนีเซียโดยเฉพาะกีจังตัว Gen 1 กับ Gen 2 นี่แหละที่เป็นต้นตระกูลของ Innova แล้วตอนนั้นมันมาในรูปแบบตัวถังกระบะก็ด้วยความที่ทรงแบบนี้ มันถูกโฉลกคนไทยด้วยไง เกิดว่าอะ ยกให้หนึ่งเรื่องนะเป็นเรื่องดี ของคันนี้อย่างต่อมาครับผมที่สืบเนื่องจากข้อแรกก็คือ ถ้า ซื้อคันนี้แล้วออปชั่นถึงแม้จะล้นมากน้อยเพียงใด แต่คุณจะเอาไปสามารถไปแต่งเติมได้ตามที่ใจคุณต้องการนะครับผมไม่ว่าจะแต่งองค์ทรงเครื่องภายนอกภายในแม้กระทั่งในส่วนของเครื่องยนต์เองก็ อะไรมีหมดครับอะไรก็แชร์กับรีโวได้สามารถใช้ร่วมกันได้หมดไม่ว่ากันแต่ที่เด็ดของเขา หัวใจสำคัญของคันนี้ก็คือเขาตั้งใจว่า มีการ เอากระบะส่วนด้านท้ายเนี่ยสามารถไปต่อเติมต่อยอดหรือดัดแปลงได้หลากหลายรูปแบบตามที่ใจคุณต้องการ ซึ่งพูดง่ายๆเลยว่ามันแปลงได้ ตามภาษาชาวบ้านเลยนะว่าแปลงได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบกันเลยทีเดียวนะครับผมจะเอาไปแต่งอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกของคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าคุณจะ เอาเจ้าแชมป์คันนี้ไปต่อยอดเป็นอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม ข้อต่อมา ก็คือในเรื่องของวัสดุภายใน ถึงแม้โอเคว่าออปชั่นจะล้นขนาดไหน แต่ว่าบางคนเนี่ยมองว่า มันดู look cheap ไปนะคุณผู้ชม แต่ว่าเรื่องของ quality material ต่างๆนานาผมเข้าใจได้ เพราะว่าเขาเซตแบบมาตรฐานของ Toyota ว่าจะต้องทำยังไงให้แบบทน แต่ไม่ look cheap จนเกินไป เลยมีการรังสรรค์เรื่องการขึ้นรูปต่างๆนานารวมถึงในเรื่องของงานออกแบบดีไซน์ที่แบบว่าริมเหลี่ยมตามคอนเซปต์รถด้วย เลยทำให้ก็อ่ะน่าจะถูกใจอีกข้อหนึ่งไปนะครับ แล้วเรื่องอัตราเร่งของคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็ เอาตรงๆนะ ออกตัวปลิวกว่านะครับปลิวกว่าอะไรปลิวกว่า Hilux Revo เครื่อง 2.8 ลิตร Hilux Revo Z Edition 2.4 ลิตร รวมถึง Toyota Fortuner เครื่อง 2.4 ลิตร เช่นกันนะครับ ออกตัวปลิวกว่าแล้วที่พีคไปกว่านั้นคือด้วยความที่เทคโนโลยีเครื่องยนต์เขาเนี่ยเขารองรับมาตรฐานไอเสียยูโร 5 แล้วครับเลยทำให้อัตราเร่งเนี่ยน่าจะทันใจ ได้อยู่ แต่ว่าถ้าขับในความเร็วปกติเนี่ยมันจะไปแบบนิ่งๆ ก็เรื่อยๆนะฮะแบบว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไป แต่ว่าถ้าแบบใครแบบสายมุดสายซิ่งสายซ่าก็แล้วก็น่าจะได้ถูกใจกันอย่างแน่นอน ถ้าเป็นรถเดิม หรือว่าถ้าใครที่แบบบ้ากว่านี้ก็คือว่าอยากใส่พวกของตรงของแต่งสมรรถนะเครื่องยนต์พวกเนี้ย ก็ แล้วแต่สะดวกคุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าคุณจะเอาไป ทำยังไงต่อ ส่วนเรื่องพวงมาลัยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ระยะฟรีก็ เอาตรงๆนะถึงจะเป็น Rack and Pinion แบบ power นะ แต่ว่ามันฟรีทิ้งแบบเบาโหวงจนเกินไป เวลาควบคุมเนี่ยโอเค พอมุดโค้งเข้าไปนี่ก็หนึบไหมหนึบแต่จะเอาอยู่หรือเปล่าก็ เกือบน่าจะเอาไม่อยู่หรอมั้งนะเพราะว่าไอ้พวงมาลัยไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่เรื่องของ ระบบควบคุมการทรงตัว VSC และ TRC มันไม่มีให้ตั้งแต่แรกแล้ว เข้าใจนะครับว่าเขาทำเพื่อแบบว่าเอาเข้าของที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งหมดเนี้ย มันเพื่อทำกดราคาให้มันต่ำที่สุด แต่ได้ยินมาว่าเวอร์ชั่นขายในต่างประเทศนั้น ประเทศไหนที่บังคับใช้ VSC TRC แปลว่า Hilux Champ จะมีระบบพวกนี้ติดอยู่ด้วย แต่บ้านเรานั้นใน model year ต่อไปนั้นจะใส่เพิ่มด้วยหรือไม่ ซึ่งบอกเลยว่า 2 ระบบนี้มันช่วยได้จริงนะครับ ในเรื่องเวลาขับในทางเปียกนะครับ เวลาเจอถนนลื่นๆเข้าไปเนี่ยรถก็อาจจะ ควบคุม ได้ยากถ้าไม่มีระบบพวกนี้ช่วย นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับ ใน model year หน้า แล้วก็ใส่ VSC TRC ยังไงให้ได้ครับ ที่กดราคาให้มัน แบบสมเหตุสมผลที่สุด เบรกล่ะเป็นยังไงบ้างครับ เบรกก็ดี ดีในระดับว่าไม่หัวทิ่มเท่ากับ Fortuner แล้วดีกว่า Fortuner อีกนิดนึง แต่ว่าจะสุดเท่า Rocco 2.8 ลิตรไหมคำตอบเลยว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เผลอๆว่าจะเป็นการแทรกกลาง ระหว่าง Fortuner ไอนี่แล้วก็ Rocco 2.8 ลิตร ที่เคยขับในช่วงตอนก่อนหน้านี้แล้ว นะครับผมแต่ว่า ถึงมี ABS เอาอยู่ไหมก็เอาอยู่นะ แต่ว่าถ้าแบบว่าตัดสินใจช้าไป รถอาจจะมีเสียงเอียดมา และเผลอๆอาจจะเอาไม่อยู่ นะครับ เหตุผลหลักๆของมันที่เป็นเช่นนี้ได้ก็ต่อเมื่อว่าเขาทำจานเบรกของ Hilux Champ เนี่ยมันเล็กกว่า Hilux Revo ตั้งอีก กี่โขเลยนะครับเนี่ยเพื่อแบบรองรับการใส่ยางติดรถพร้อมกับล้อกระทะขนาด 14 นิ้วมาให้แต่แรกด้วย นะครับแต่ได้ยินมาว่าตลาดส่งออกนั้นเขามีล้อกระทะ 16 นิ้วให้เลือกด้วย แต่กว่าจะมาในเวอร์ชันไทยนั้นเนี่ยน่าจะรอโมเดลต่อไป แต่ถ้า ขยายล้อกระทะเป็น 16 นิ้วแล้ว รบกวนนะครับก็ช่วยขยายจานเบรกให้เทียบเท่ากับรีโวบ้างก็ยิ่งดีนะฮะ แต่เข้าใจได้นะครับว่ายิ่งจานเล็กก็ cost ก็ถูกกว่านี้ได้ประมาณหนึ่งนะฮะส่วนเรื่องช่วงล่างล่ะเป็นยังไงครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เทียบกับ Revo Rocco แล้ว Revo Rocco เขาทำนุ่มสบายกว่าครับเพราะจุดประสงค์หลักคือว่าเขาต้องการเซ็ตช่วงล่างแบบว่า เน้นเอานุ่มสบายเวลาโดยสารด้วยนะครับเขาเอาใจแบบไลฟ์สไตล์ปิกอัพแต่ช่วงล่างของคันนี้ถึงจะเป็นแหนบ5แผ่นก็จริง แต่ว่า เขาเน้นเอาใจสายบรรทุกมาตั้งแต่แรกเกิดแล้ว นะครับเลยกลายเป็นว่าช่วงล่างของรถคันนี้โอ้โห ประทานโทษนะฮะคุณผู้ชม ก็แข็งสะท้านตับไตม้ามไส้พุงกันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมกับว่า แข็งกระด้างแบบ สุดๆเลยนะฮะคุณผู้ชมก็เข้าใจได้นะฮะเวลาวิ่งรถด้วยตัวเปล่า นะครับก็ช่วงล่างมันจะแข็งประมาณนี้แหละถ้าหาก มีการบรรทุกของใส่เข้าไปเนี่ยโอเคช่วงล่างอาจจะดีกว่านี้อยู่ก็เป็นได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องปกติของรถหัวเดียวนะครับ แต่สิ่งที่ต้องมาแลกกับรถคันนี้ก็ มีไม่เยอะฮะโดยเฉพาะไอการลด cost ที่ โอเคมันจำเป็นบ้างก็มีใช่แต่มีบางอย่างที่แบบว่าไม่จำเป็นก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผงบังแดดนะฮะ มาแค่ชิ้นเดียวนะครับ โอเคเข้าใจได้ว่าเพื่อแบบเอาใจแบบว่าเน้นวิ่งขนส่งโลจิสติกเป็นหลักนะครับแล้วก็คนขับก็คนเดียวตลอดนี่แหละแต่ว่าลูกค้าบางท่านที่แบบว่าซื้อแบบ personal use เนี่ยอาจจะนั่ง2คนบ้างแหละเลยทำให้ว่าเวลาแดดส่องหน้านะฮะคนขับ ก็มีแค่ผู้เดียวแหละที่เปิดแผงบังแดด มาปิดบังเอาไว้แต่ผู้โดยสารนี่ก็แบบโอ้โหแสบกันหลายเลยทางแก้ที่ดีก็คือว่ารอเวอร์ชันฟิลิปปินส์ก่อนนะครับถ้าอยากได้ part แผงบังแดดฝั่งผู้โดยสารนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาขายในชื่อว่า Toyota Hilux Tamaraw แล้วประเทศนั้นเนี่ย ใช้รถพวงมาลัยซ้าย นะครับ ก็เลยว่านี่เป็นทางแก้แบบว่าแก้ขัดกันไปก่อน แต่ว่า model year ต่อไปโตโยต้าก็ใจดีว่าอ่ะเพิ่มให้อีกชิ้นหนึ่งเลยไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ VSC TRC ก็อย่างที่กล่าวไปครับว่า model year ต่อไปอันนี้ควรจำเป็นต้องมีอย่างยิ่งนะครับอัปเกรดเบรกก็อาจว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เรื่องของการกะระยะนะครับด้วยความที่รถคันนี้มันคือช่วงยาว 5 ของไงกล้องหลังมันไม่มีนะครับก็เลยต้องอาศัยแบบว่าใช้จิตวิทยาในการ สอดส่องนะฮะเวลารถถอยเนี่ยว่ามันจะ โดนชนไหมอะไรพวกนี้นั่นนะแต่ทางแก้ที่แบบทางออกที่ดีที่สุดแบบแก้ขัดไปเลยก็คือเซ็นเซอร์ถอยหลังครับ อันนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับผมในระดับหนึ่งนี่แหละแต่ว่าถ้าแบบอยากเอาแบบสุดไปเลยก็ไปเบิกกล้องรอบคัน after market มาใส่ก็ จบเรื่องฮะพี่น้อง ส่วนเรื่องของเสียงรบกวนนะครับผมก็บอกเลยว่าด้วยความที่เสา A ตรงเนี้ยมันไม่มีตัวซับเสียงใส่เข้าไปแล้วก็ damp ซับเสียงข้างในก็เผลอๆจะไม่มีด้วยซ้ำเลยทำให้เสียงลมที่ตีเข้ามาเมื่อเวลารถวิ่งในความเร็วสูงนะครับโอ้โหมากันแบบ ชุดใหญ่เลยฮะคุณผู้ชมแบบ surrounding เลยแล้วก็ มันสะท้อนกลับถึงข้างในด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็อันนี้ก็อาจจะทำใจนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเพิ่มเข้าไปเนี่ยราคา cost อาจจะมีสูงไม่รู้ว่ามากน้อยเพียงใดนะชมแต่ว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ติไปสำหรับรถคันนี้โดยในภาพรวมก็ผมสำหรับ Hilux Champ คันนี้ว่ามันเหมาะกับใครก็คือ คนที่เป็นกลุ่มสายโลจิสติกนะครับผมที่อยากได้รถกระบะที่ ต้องการเน้นบรรทุกใช้งานแบบเพียวๆนะครับก็วิ่งในตัวเมืองก็ได้วิ่งข้ามต่างจังหวัดก็ น่าจะเลือๆมั้งแต่ว่าน่าจะพอไปวัดไปวาได้มั้งเท่าที่ได้ยินมานะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไปก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถกระบะที่ดีไซน์ แปลกแหวกแนว แบบนี้นะครับรวมถึงว่าสามารถไปแต่งเติมอะไรได้ถ้าแบบว่า คุณมองว่าเฮ้ย ทำไมข้าวของมันให้น้อยขนาดนี้แต่เงินคุณไม่ใช่ปัญหาไงก็คือซื้อรถมาแล้วเอาเศษที่เหลือต้องไปทำอะไรครับเบิกของแต่งมาเพิ่มสิครับอยากแต่งอะไรคือ ตามสะดวกเลยฮะพี่น้อง นี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ผมแนะนำนะฮะถ้าจะเลือกกระบะ Hilux Champ คันนี้แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งคันอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะที่แอดเคยไปลองสัมผัสนั่งมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Tata Super Ace Mint My MT 30หรือแม้กระทั่งคู่แข่งโดยตรงอย่าง Suzuki Carry ด้วยกันเองนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า นะฮะก็ทุกวันนี้มันมี2ตัวที่มีขายอยู่ก็คือ My MT 30กับ Foton TMI Blue 45 นะครับถ้าอยากได้แบบว่า กลุ่มพลังไฟฟ้าก็ไป2ตัวนั้นแต่ว่าถ้าอยากได้แบบว่าอุดหนุนแบรนด์คนไทยด้วยก็ My MT 30คือคำตอบนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้แบบว่าอยากได้ mini truck ไฟฟ้าแต่ คุณอยากได้ข้าวของที่มันดูดีมีระดับกว่านี้นิดหนึ่งก็ไป TMI Blue 45 แต่ว่าถ้าเทียบกับเครื่องสันดาปด้วยกันนะครับผมจะ Suzuki Carry Tata Super Ace Mint แล้วก็อีตัวนี้ ถ้าอยากได้เครื่องดีเซลแต่คันเล็กกระทัดรัดไป Tata Super Ace Mint แต่ถ้าอยากได้สายเบนซินเล็กกระทัดรัดคล่องตัว แถมทนทาน ก็ไปเลือกตัว Suzuki Carry แต่ถ้าอยากได้ ดีเซลแต่อยากได้ดีไซน์ด้านหน้าที่ดูแบบปลอดภัยต่อการชน รวมถึงดีไซน์รถที่แหวกแนวกว่าบรรทุกได้เยอะกว่านะครับ ก็อัญเชิญได้ที่ Hilux Champ คันนี้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณดูคลิปรีวิวจากผมแล้วอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรไปครับผม ถ้าคุณยังไม่ได้ลองขับคันจริงหรือสัมผัสรถคันจริงกันเสียก่อน แล้วพอหลังจากทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว คุณต้องกลับไปตัดสินใจกันต่อนะครับผมว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ และนี่คือบทหลังขับประจำคลิปนี้ครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้นะผมถ้าชอบนะครับผมไลค์แชร์ Subscribe ให้ช่อง Yota Yongburee แห่งนี้ด้วยครับเผื่อใครยังไม่รู้ตัวว่าคุณนั้นยังไม่ได้ติดตามเจอกันใหม่ครับบ่นหลังขับคันหน้าแอดจะขับรุ่นไหน ติดตามให้ดีครับคลิปนี้คันนี้แอดขอกลับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คันหน้าครับคลิปนี้คันนี้สวัสดีครับ